ว้า
โอ้
มาสร้างว่าได้บ่
โอ้โตโตโตถ้ามากะ
เบาหวานก็ติดอยู่นี่บ้าเบาหวานนี่ก็ได้
โอ้ยโอ้ยติดตัว โอ้ยกินหนูกินไปกินมากกันติดตัวเนาะ
เออ
ถ้ามากะบ่เป็นอย่างเราว่าขึ้นมาแล้วละ
คือว่าเขาลงมัน
ไปหาโรงพยาบาลหาหมอหมอเขาว่าโอ้อยู่ในขั้นรอดต่อคือบอก
ฮะ
อยู่ในขั้นรอดต่อเนาะ
รอดต่อรอดต่อไม่ยังรอดต่อ
เริ่มต้น
โอ้ยลีลาหลายมัน
ก็เลยเศร้ามากโอ้ยรุ่นเขาหนักก็ข่อยกันไม่ดิ
เออ
รุ่นสามต่อนี่หนักขนาดว่า
รุ่นสามต่อนี่
แม่น
โอ้ย เอาสร้างนักกระสร้างคนแต่ว่ามื้อนี้
เออ
มาหาพี่น้องอยู่นี่
อ่ะ
บ้านอภวันนี่
บ้านบ้านอัมพวัน
เออคือว่าพี่พี่น้องหลายแต่พ่อใหญ่ไหม
โอ้พี่น้องหลายตัวโอ้นี่กะอีพ่อโอ้ยอีแม่โอ้โอ้ โอ้ยลูกสาวอ่า อย่าเออจ้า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 สิย้อนยกน้ำดาบสอนเลย
น่ะบ่บ่ได้ได้ผู้เดียวดอกดาบท้องก็ได้อยู่
เออ
ครับขอบคุณโอ้ยยังมันแถบผักกับแน่มันผัก
เอาฝากไว้เด้อ โอ้เอามาดีกับพี่น้องดิ
เอาวัน สวัสดีพี่น้องเจ้าที่แล้วพ่อใหญ่ออกมาแล้ว
โอ้ต้องมีบทบาท
เออเอานี่ล่าบทบาทที่เอามาเบิ่ง
บ้านอัมพวัน
เออ
ถิ่นเกษตรล้ำค่า
อืม
ชาวนาก็มาก ชาวนาหรือโอ้ทำนาลือกระชอน
เออ
อะไรว่าเดินทางนี่ครับ
นี่นะแม่
ทำนาลือกระชอน เลยไม่มีแรงนอนเออเลยไม่มีโอกาสนอนเอาแรงหัวค่ำเวรกรรมคนทำนา
เออ โอ้เป็นแค่ทำได้จริง
ปุ๋ยก็ชักจะแพงเป็นบ้า
เมื่อวานเนี่ย สอบเท่าไหร่ล่ะ
รถไถรถฮะ
สอบเท่าไหร่ปุ๋ยนั่น
ถามดูสิลูกละพันสี่พันห้า
โอ้ยจะได้กำไรบ่บาทเนาะ
รถไถก็จ้างเขาจึงมา รถเกี่ยวก็พยายามขึ้นราคา ผลผลิตออกมาเอาไปขายเมียก็มานั่งหน้า
เขาก็ไปนั่งนาตัวเขาถึงขายเงินแม่ให้เขาไปนั่งแน่
โอ้แต่เวลาทำไม่เห็นมันมา
ก็สร้างหลาย
ผัวก็เลยสมน้ำหน้า
ตัวน้ำหนายังหล่ะปะ
เพราะว่าข้าวไม่มีราคา
โอ้ยยังเห็ดอยู่เนาะบ่มีราคาก็ยังเห็ดอยู่เนาะ
ว้ายมันจะเทียนอย่างเนาะ
แนะนำเพิ่นแน่บ้าน
ก็เลยขอ บอกชาวบ้านอัมพวันว่า
เออ
หาอย่างอื่นซื้อข้าวกินดีกว่า
เฮ้ย
โอ้
จะเป็นสำนวนก่อนนะพ่อใหญ่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ให้ยอดยุกน้ำนะยอดยุกน้ำนะ
ย้อนยุค
เออ
นี่อย่าย้อนกับป้าให้ดาบสองผู้เดียวก็ย้อนไม่ให้มาลูกนะ ป้าจะมาย้อนน้ำตัวเอง
เว้ยพอดี
นี่ย้อนพักโพด
พอดีว่าพ่อบอกเลยสาวพันเลย
เอาเอาลองมึงก่อนเนาะ
เสียงที่เสียงรักทักทำนายว่า
โอ้ยมันย้อนทั้งหมดมากกว่าที่มือสั่น
ใคร ที่อยากปัญหาชีวิตเกิดมาเหมือนฟ้าเหมือนฝน
ว่าที่มือสั่นยังมือเขา
ก็ถาม จะได้เลย